ครับผมมื้อนี้กินเกาเหลาครับผมย้านบ่อิ่ม มื้อเช้าลืมกินข้าว
เห็นมันสั่งเป็นเส้นแล้วมันก็สั่งข้าว แต่ก็ทั้งเส้นทั้งข้าวกินนำกัน
เออ
กินจั่งใด
ยิงได้เห็นเบิดแม่นบ่ล่ะ แต่อันนี้เบิดแท้แน่นอน มันตกว่ากล้องตกว่าหั่นเนาะ ไปก่อนก็ได้เพื่อน <laughs> ไปนอนซะไป หมาเร็วโพดมึงอ่ะ
คนบ่มีเวียก
กดดันนี่ดีว่ะ
ว่าสิไปเมืองพลเด้อมื้อนี้ โอ้ย หลักฐานอยู่ในกล้อง <laughs> ตัดออกตัดออก โอ้
เกี่ยวข้าวอืออยู่นะ
แรง
แม่น มื้อเช้ามื้อเช้าผมเกี่ยวข้าว
แม่ผมโอนแล้วเด้อครับ
อืม
โอนแล้วครับ โอ้เปล่าครับ
ฮะ
บ่เปล่าครับ
ใจเย็นๆ ผมขอมาก่อน
อืม
เออครับ แล้วตัวปุ๊บพี่ไปกินยังล่ะ ครับ น้ำเปล่าบ่ ผมจ่ายเรียบร้อยแล้ว ผมจ่ายเรียบร้อยแล้วพี่
บ่ดังน้ำมัน
คันบ่ทันใจก็สิบ่เกรงใจ
เยี่ยง เยี่ยงอันนั้นก็ได้เน็ตเน็ต
เอาให้มันแน่เอา
เน็ตตะแกรง
ไม่กินคู่กันเนาะมึงเนาะ
ธรรมดานะคะ
เล็กเนื้อเล็กหมูนะคะเล็กหมูธรรมดา
เอาไอ้ซ้ายเถอะของผมเหมือนเดิม
ของคุณหมอกิน
เอียงก่อนเลขมาม่าพิเศษข้าวเปล่า
น้ำสวมน้ำสวม
แคปหนึ่ง
เย็นๆก็
นี่น้ำแคปปะ
มาม่า
เอาแค่มาหนึ่งก่อนก็ได้
เล็กมาม่าหมูเด้เนาะค่ะ
แคปหนึ่ง หมูครับน้ำ
มันเขาเลย
แล้วกาก
เอาบอกคุณ
กากหนึ่งนะคะ
จานหนึ่ง
มันเขาไปว่าหัน
ก็ข้าว
ไอไปให้เมียตัวโยหัน ว่าคือว่าเก๋แล้วไปใส่ว่าคนนี้เหรอ วันอันนั้นไปไหน
ไม่ได้ไปแอบอ่ะ
คือว่าเตะคือว่าไปเตะ มีเบิ้งลูกอ๋อ ครับ มีมีคนพอดี มีคนพอดี
พอดีเลยเนาะ
มีคนพอดีโอ้มือเลย กลับไปเช็ดจอเขา
แล้วพยายามลูกเรียนแล้วแม่งเขียนเลือดออกเลย
เออไอ้นึกมันนั่นไอ้ถามมันอยู่มันว่านอนสองคืน
นะ
บัดนี้อันว่าหัวจะออกเมื่อวานนี่
อ๋อ แม่นครับ
ก็ทางแต่น่าจะไปเยี่ยมอยู่
แม่น
มันบอกไอ้เนาะไอ้ผู้คิดเท่าไหร่มึงโอนให้ไอ้ก่อนเลยไปเสียมึงโอนมาก่อนเลย นอนของนั่นนะ